ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมแอดแบงค์อีกเช่นเคยนะ และคลิปนี้เราก็จะสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดน ก็จะเป็นตอนที่ ยี่สิบ แล้วนะฮะ สามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ WeTV เลย และก็อีกเช่นเคยถ้าหากทุกท่านขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้ได้เช่นเดียวกันเอาละจะพร้อมกันแล้วเราก็เริ่มสปอยตอนที่ ยี่สิบ กันเถอะ และก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Undead Studio ด้วยนะครับเป็นช่องสปอยนรกโคตรสนุกโคตรเก่าเอาเป็นว่าทุกท่านเนี่ยไปดูเองเลยครับกดที่ลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย ตอนที่ สิบ หลังจากที่วีฮาวเขาได้รับพลังของปิงปิงมาเทียนเมิ่งก็ได้บอกกับวีฮาวว่า ในขณะที่ปิงปิงกำลังหลอมรวมกับวีฮาวโดยอาศัยพลังของเขา เพื่อทะลุคอขวดบำเพ็ญตบะ สี่แสน ปี ดังนั้นวงแหวนของวีฮาวนั้นไม่ใช่ สามแสนเก้าหมื่น ปี แต่ว่าเป็น สี่แสน ปีนั่นเองวีฮาวก็ได้ขอบคุณเทียนเมิ่งเลยครับที่มอบวงแหวนนี้ให้แก่เขา ก่อนที่วีฮาวจะได้ถามถึงปิงปิงและในตอนนี้ปิงปิงเธอใช้พลังอันมหาศาลรวมร่างไปกับวีฮาวในตอนนี้ร่างกายของเธอนั้นจึงได้อ่อนแอ แต่ว่าในตอนนี้เธอได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวีฮาวไปแล้ว ความสามารถของเธอก็เปรียบเสมือนความสามารถของวีฮาวดังนั้นเธอจึงจะสอนทักษะวิญญาณสี่อย่างให้แก่พระเอก และจงจำเอาไว้ให้ดีวีฮาวที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับเลยครับสองอันเป็นทักษะวงแหวนวิญญาณ โดยจะแบ่งเป็นอ้ายจักรพรรดิน้ำแข็งจากการโจมตีหลัก และอัคเนย์น้ำแข็งจากการป้องกันหลัก เลขสองอันเป็นทักษะกระดูกวิญญาณ แบ่งออกเป็นเขตแดนที่ทักษะวิญญาณไม่คงอยู่ตลอดกาล และการโจมตีที่รุนแรงที่สุดปิงกู่พิโรธบอกได้เลยว่าทักษะทั้งสี่อย่างเนี่ยเป็นทักษะชั้นสูงนะครับไม่มีใครแย่งทักษะนี้ไปจากวีฮาวได้วีฮาวที่ได้ยินแบบนั้นก็งงแหละฮะมันหมายความว่ายังไง ทักษะวิญญาณนี้แข็งแกร่งกว่าทักษะวิญญาณล้านปีของพี่เทียนเมิ่งหรือไม่ ปิงปิงก็ตอบว่าแน่นอน ถึงแม้ว่าเทียนเมิ่งจะมีตบะมากกว่าเธอนิดหน่อยก็เถอะนะ แต่ถ้าหากเทียบกับทักษะโจมตีแล้วเทียนเมิ่งนั้นเทียบเธอไม่ได้ เทียนเมิ่งที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ยอมแหละฮะ เอาไว้เจอกันหน่อยไหมล่ะ ปิงปิงก็ได้บอกว่าวิญญาณยุทธของเทียนเมิ่งนั้นอยู่สายพลังจิต เชี่ยวชาญด้านช่วยเหลือและสนับสนุน แต่ว่าวิญญาณยุทธของเธอนั้นเป็นวิญญาณยุทธสายลุกขั้นสูง อย่างไรเสียพลังจิตนั้นก็ยอดเยี่ยมจริงๆนั่นแหละ ว่าแล้วปิงปิงเนี่ยก็จะขอตัวไปนอนก่อนละและให้วีหาวจงจำทักษะทั้งสี่อย่างที่เธอสอนเอาไว้ให้ดีพอปิงปิงเธอได้จากไปแล้วเทียนเมิ่งก็ได้บอกกับเพกเลยครับถึงแม้ว่าในตอนนี้หวีหาวจะมีราศีแมงป่องแห่งวิญญาณยุทธที่สองที่รุนแรงก็จริง แต่อย่าลืมไปสิว่าวิญญาณยุทธแรกของเจ้ายังขาดวงแหวนที่สองอยู่อีกพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็เพิ่งจะนึกขึ้นได้แล้วฮะอาจารย์โจอีได้บอกเอาไว้ถ้าหากปิดเทอมนี้ยังไม่มีวงแหวนที่สองแล้วก็จะถูกไล่ออกจากโรงเรียนนะนะถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะมีวิญญาณยุทธสองคน แต่ว่าวิญญาณยุทธของแต่ละตนนั้นก็มีเพียงแค่วงแหวนเดียว ในตอนนั้นเทียนเมิ่งก็ได้สังเกตเห็นสัตว์อสูรที่กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ ซึ่งอสูรตัวนี้มีคุณสมบัติสอดคล้องกับเนตรของวีฮาวแหละฮะอสูรตัวนั้นเนี่ยก็เป็นเสือขาวตัวนี้นี่เองวีฮาวเทียนแบบนั้นก็ถึงกับผวาเล็กน้อยเลยครับเพราะตบะของมันนั้นก็แก่งกล้าไม่น้อย หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่หวังตงที่รีบเข้ามาที่โรงเรียน เพราะนี่ก็เป็นวันสุดท้ายของวันปิดเทอมแล้ว หวังตงก็รีบกลับมาที่ห้องเพื่อมาหาวีฮาวเลยครับ แต่ก็เพราะว่าในห้องที่พวกเขาเคยอยู่นั้นว่างเปล่า หวังตงที่เห็นแบบนั้นก็รีบเอาเรื่องนี้ไปแจ้งให้กับอาจารย์โจอีได้ทราบ พออาจารย์โจอีรู้เรื่องเนี่ยเธอก็ตกใจไม่น้อย หวังตงก็เป็นห่วงวีฮาวมากๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าหมอนั่นไปล่าอสูรจริงๆแล้วก็ได้เกิดภัยอันตรายขึ้นแน่ เพราะว่าวีฮาวเนี่ยไม่มีพลังยุทธสายโจมตีเลยนะ อาจารย์โจอีที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ได้บอกว่า วีฮาวได้ออกไปล่าสัตว์อสูรนะฮะแต่ก็ไม่ขอให้อาจารย์ฝ่ายใดๆเลยเข้าไปช่วยหรือว่าวีฮาวนั้นจะได้ความช่วยเหลือจากสำนักถังพอหวังตงได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบไปหาพวกถังยาเลยครับเพื่อถามเกี่ยวกับข่าวข่าวของพระเอกแต่ว่าพวกถังยาเนี่ยก็ไม่รู้หวังตงเนี่ยก็ไล่ถามไปทั่วแหละฮะแต่ว่าใครต่อใครก็ไม่รู้ข่าวข่าวของวีฮาวหวังตงเนี่ยก็ได้มานั่งผิดหวังที่ริมแม่น้ำหวังตงก็รู้สึกโกรธไม่น้อยเลยครับที่วีฮาวไปล่าสัตว์อสูรโดยที่ไม่บอกเขาหลังจากนั้นหวังตงก็ได้เดินเตร็ดๆกลับมาที่ห้องคนเดียวอย่างเหงาๆพอมาถึงหน้าประตูก็ได้รำลึกความหลังกันเล็กน้อยแหละฮะนึกถึงในตอนที่วีฮาวนั้นยังอยู่กับเขาในตอนนั้นหวังตงก็ได้ยินเสียงคนเดินข้างในห้องหวังตงที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ดีใจนึกว่าวีฮาวนั้นกลับมาแล้วพอเปิดเข้าไปดูก็เป็นเพียงแอปเปิลที่หล่นลงมาโดนพื้นทำให้หวังตงที่เห็นแบบนั้นก็ยิ่งเศร้าเข้าไปใหญ่หวังตงก็เฝ้ารอวีฮาวทั้งคืนเลยครับเผื่อว่าวีฮาวนั้นจะกลับมาแต่จนแล้วจนเล่าวีฮาวนั้นก็ไม่กลับมาเลยจนไม่นานเช้าวันใหม่นั้นก็ได้มาถึงทันใดนั้นเองวีฮาวของเราก็ได้กลับมาอย่างปลอดภัยแหละฮะและเขาเนี่ยก็เร่งรีบสุดๆเพราะนี่ก็สายมากแล้วเดี๋ยวเขาจะไปโรงเรียนไม่ทันถ้าไปโรงเรียนไม่ทันเนี่ยก็โดนอาจารย์โจอีดุอีกนะในตอนนั้นวีฮาวก็ได้สะดุดแอปเปิลจนล้มลงโป๊ะหน้ากับหวังตงหวังตงที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกโกรธแล้วฮะยังไม่น่ากลับมาอีกหรอทั้งทั้งที่ไปก็ไม่ล่ำลากันแท้ๆว่าแล้วหวังตงเนี่ยก็ได้ตุ้ยท้องวีฮาวจนปลิวกระเด็นไปในตอนนั้นวีฮาวก็เห็นว่าหวังตงนั้นกำลังร้องไห้อยู่เขาก็เลยถามว่าร้องไห้ทำไมอย่างนั้นหรอหวังตงก็ได้ตอบกับวีฮาวว่ารู้ไหมทุกคนในนี้น่ะเป็นห่วงมากแค่ไหนพวกเขานึกว่าวีฮาวนั้นจะถูกสัตว์อสูรแดกไปซะแล้วหวังตงก็อยากจะรู้แหละครับว่าทำไมวีฮาวนั้นถึงได้หลอกลวงพวกเขาหลอกว่าจะมีอาจารย์ไปล่าอสูรด้วยแต่สุดท้ายก็ไปคนเดียววีฮาวก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังทีหลังหลังจากนั้นวีฮาวก็ได้ไปพบกับอาจารย์โจอีและอาจารย์ฟานแน่นอนละครับว่าอาจารย์โจอีเนี่ยก็เทศนาพระเอกซะยับบอกมาซิว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่วีฮาวก็ได้พูดออกมาว่าวิญญาณยุทธขาดตอนครับทำเอาพวกอาจารย์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับตกกระจายวีฮาวก็ได้พูดต่อว่าอาจารย์โจอียังจำในคาบที่ท่านสอนได้ไหมหากมีวิญญาณยุทธไม่เพียงพอและพลังวิญญาณยุทธต่ำถ้าขืนยังฝืนบำเพ็ญเพียรต่อมีโอกาสที่วงแหวนนั้นจะแตกสลายแต่มันก็มีน้อยอะนะแต่ถึงกระนั้นถ้าหากวงแหวนแตกสลายอย่างเบาก็จะทำให้สูญเสียพลังวิญญาณไปอย่างมากนั่นก็ถึงขั้นเสียชีวิตอาจารย์โจอีได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจแล้วฮะภาพก็ได้ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ซึ่งบทที่วีฮาวพูดไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นบทที่เทียนเมืองนั้นเขียนขึ้นมาให้แก่วีฮาวอะนะวีฮาวก็สงสัยว่าไอ้บทนี้เนี่ยมันจะเวอร์เกินไปหรือเปล่าเทียนเมืองได้ยินแบบนั้นก็เคกบาลวีฮาวไปทีหนึ่งเขาสั่งให้พูดยังไงก็พูดไปเถอะนะจะหากทุกคนเกิดรู้ความจริงเข้าดีไม่ดีพวกนั้นอาจจะหัวใจวายตายไปเลยก็ได้นะวีฮาวก็ได้เล่าให้กับพวกอาจารย์โจอีได้ฟังต่อว่าในตอนใกล้หมดปีการศึกษาปีที่แล้วตัวของเขาก็พบว่าวิญญาณยุทธทางจิตของเขานั้นมักจะทำให้เขานั้นเหม่อลอยเป็นครั้งคราววิญญาณยุทธปรากฏร่องรอยของความเสียหายแต่ไม่กี่วันสุดท้ายของการปิดเทอมปีนี้ความรู้สึกนั้นก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแต่อาจารย์โจอีนั้นก็เคยบอกเอาไว้ว่าหากวิญญาณยุทธแตกสลายก็ไม่อาจฟื้นฟูได้เช่นนั้นเขาจึงไม่อยากจะทำให้พวกอาจารย์โจอีเป็นห่วงเขาก็เลยพูดออกไปอย่างนั้นแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไปอยู่ในสักแห่งและก็ใช้ชีวิตไปวันๆเสี่ยวๆก็ถามว่าหลังจากนั้นล่ะหลังจากนั้นวีฮาวก็ได้บอกว่าเขาได้เดินเตร็ดเตร่ขึ้นเหนือไปเรื่อยๆไปยังที่ที่หนาวมากๆแห่งหนึ่งในณที่แห่งนั้นเนี่ยร่างกายของเขาแทบจะแข็งตายนอนก็นอนบนที่น้ำแข็งที่หนาวๆจนตัวของเขานั้นคิดว่าเขาจะไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้แล้วทำเอาหวังตงที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งเป็นห่วงมากๆเลยฮะซึ่งวีฮาวที่นอนอยู่ในสถานที่น้ำแข็งนั้นก็คิดว่าตัวเองนั้นฝันเป็นเวลานานมากๆและหลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมาก็ตกใจเขาได้พบว่าวิญญาณยุทธของตัวเองคืนสู่สภาพปกติแล้วร่องรอยของวิญญาณยุทธที่แตกสลายไปก็สาบสูญไป และพอเขาหนีออกมาจากสถานที่ที่เยือกเย็นนั้น ก็เพราะว่าร่างกายของตัวเองนั้นมีกำลังเพิ่มมากขึ้น แถมในตอนนั้นเขาก็ได้พบเข้ากับซากของแมงป่องที่ตายไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะตายไปนานเขาก็สัมผัสได้ถึงไอพลังวิญญาณ วีฮาวก็เลยถือวิสาสะดูดซับพลังวิญญาณนั้นทำให้พวกอาจารย์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตะลึงไม่น้อยละฮะ หรือว่าแมงป่องที่ว่าน่าจะเป็นปิงปิงแมงป่องกัน วีฮาวก็ได้แสดงพลังวิญญาณที่เขานั้นดูดซับมา ซึ่งมันก็เป็นธาตุน้ำแข็งที่เยือกเย็น หวังตงก็เลยถามว่า เช่นนั้นแล้วแมงป่องน้ำแข็งตัวนี้จึงได้กลายมาเป็นวิญญาณยุทธของเจ้าอย่างนั้นเหรอ วีฮาวก็ได้แสดงวงแหวนวิญญาณของตัวเองให้กับทุกคนได้ดู ซึ่งมันเป็นวงแหวนวิญญาณพันปีนะฮะ แถมก็ยังทำเป็นสร้างร่างแมงป่องขึ้นมาให้กับทุกคนได้ดูอีก นั่นจึงทำให้ทุกคนเชื่อสนิทใจเลยครับว่าวงแหวนวิญญาณยุทธที่สองของวีฮาวนั้นเป็นแมงป่องตัวนี้ จนกลายมาเป็นวิญญาณยุทธคู่นั่นเองทำให้พวกอาจารย์นั้นก็ตะลึงไม่น้อยแหละฮะทั้งๆที่เป็นความบังเอิญมากขนาดนี้แท้ๆแต่วีฮาวนี่ก็ยังไปเจอเข้าอีกช่างน่าเหลือเชื่อวีฮาวก็มีความกังวลว่าวิญญาณยุทธสี่แสนปีของปิงปิงเนี่ยจะไม่ถูกมองออกแน่เลยเทียนเมืองก็ได้บอกว่าอย่าได้ดูถูกพวกเราเหล่าสำนักใหม่มากเกินไป ในตอนที่อยู่แดนเหนือเจ้าไม่สงสัยเลยหรือว่าเสือขาวตัวนั้นมาจากไหน มันคือภาพลวงตาที่ถูกดักแด้น้ำแข็งใช้พลังจิต เป็นดักแด้น้ำแข็งพันปี เป็นคนเผ่าพันธุ์เดียวกับเทียนเมืองนั่นเอง แต่ว่าเทียนเมืองเนี่ยเป็นพระบุรุษของพวกนั้นนะนะ เทียนเมืองก็ได้บอกว่าไอ้เสือขาวตัวนี้นั้นจะมาเป็นวิญญาณที่สองในดวงตาวิญญาณของวีฮาวและหลังจากที่วีฮาวได้ดูดซับพลังวิญญาณของมันไปแล้วแปดส่วนของวีฮาวก็จะได้รับทักษะจำลองของมัน ตัดกลับมาที่ปัจจุบันวีฮาวนั้นก็ได้บอกอีกด้วยว่าเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมนะหลังจากที่เขาได้รับวิญญาณยุทธนั้นมา มันก็ทำให้เขามีวิญญาณยุทธเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอาจารย์โจอีได้ยินแบบนั้นก็ตกใจไม่น้อยความเป็นไปได้ของวีฮาวนั้นมีเพียงอย่างเดียว ในตอนที่วีฮาวได้หลับไปนั้น ราศีพิจิกที่ใช้ชีวิตนั้นได้ใกล้มาถึงจุดจบ แปลงตัวเองให้กลายมาเป็นวิญญาณยุทธให้อยู่ในร่างกายของวีฮาวแต่อาจารย์โจอีก็สงสัยว่าสัตว์วิญญาณพันปีจะมีความสามารถขนาดนั้นอย่างนั้นเหรอแต่ว่าเธอก็ไม่รู้อะไรไปมากกว่านี้นะเพราะข้อมูลของสื่อไลเคอร์แห่งนี้เกี่ยวกับแมงป่องนั้นมีน้อยมาก ดังนั้นอาจารย์โจอีจึงได้คิดว่าไม่แน่ว่าสัตว์วิญญาณหายากนี้อาจจะใช้เป็นวิญญาณยุทธได้เทียนเมิ่งที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับชื่นชมอาจารย์โจอีเลยครับบอกได้เลยว่าอาจารย์โจอีเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมากเลยในตอนนั้นวีฮาวก็ได้ถามกับอาจารย์โจอีเลยครับว่าเขาควรจะทำยังไงต่ออาจารย์โจอีก็บอกให้วีฮาวนั้นรีบตั้งใจฝึกฝนเถอะในตอนที่ยังมีโอกาสเช่นนี้นะนะวิญญาณยุทธแมงป่องแห่งปิงปี้นั้นเป็นวิญญาณยุทธสายอสูรชั้นยอดที่อยู่ในสถานะน้ำแข็งแน่นอนว่ามันมีประโยชน์ต่อวีฮาวแต่อย่างไรเสียในตอนนี้อาจารย์โจอีก็อยากจะให้วีฮาวใช้พลังวิญญาณที่หนึ่งของตัวเองเป็นหลักเพราะวิญญาณยุทธที่สองของวีฮาวนั้นเพิ่งจะได้รับมานะวีฮาวเองก็ได้ตอบรับในเวลาเดียวกันนั้นท้องของวีฮาวก็เกิดร้องขึ้นมาอาจารย์โจอีก็บอกให้ไปกินข้าวเฮ้ส่วนทางพวกหวังตงเนี่ยก็คิดจะลงโทษวีฮาวแล้วฮะโดยการให้วีฮาวเลี้ยงข้าวพวกเขาเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์หลังจากที่พวกเขามาที่โรงอาหารก็ได้พบเข้ากับพวกถังยาพอถังยาเห็นวีฮาวเนี่ยก็รีบเข้าไปทักเลยครับและได้ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับวีฮาววีฮาวก็ได้บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังหลังจากที่กินข้าวเสร็จเป่ยเป่ยก็ได้บอกว่าอย่าได้ไปรบกวนศิษย์น้องเลยในตอนนี้พวกเราก็มีคาบเรียนอีกเอาไว้ค่อยคุยกันคืนนี้ก็แล้วกันหลังจากนั้นพวกวีฮาวเขาก็ได้ไปกินข้าวกันเลยครับพอกินข้าวกันเสร็จแล้วพวกเขาก็ได้พบกับไอ้พวกไต้หัวบินแน่นอนเลยครับว่าไอ้ตัวร้ายที่พบหน้าพระเอกนะมันจะพูดยังไง ก็พูดแซะสิฮะ พวกมันนั้นคิดว่าวีฮาวคงจะไม่ได้วงแหวนที่สองมาแน่ๆคงจะเสียใจที่เทอมหน้าต้องถูกไล่ออกแล้วล่ะนะวีฮาวก็เลยสวนกลับไปว่าเรื่องนั้นเกี่ยวอะไรกับพวกคุณอย่างนั้นเหรอน้องแมวก็ได้บอกว่าเกี่ยวสุดๆไปเลยล่ะในฐานะส่วนหนึ่งของโรงเรียนสื่อไลเคอร์ล่ะนะตัวของเธอจำเป็นจะต้องปกป้องกฎนั้นฉะนั้นแล้วก็รีบๆใส่หัวไปซะเถอะเห็นว่าอาจารย์โจอีไว้นักไว้หนานี่สุดท้ายแล้วก็มาโรงเรียนสายแถมก็ยังไม่ได้วงแหวนที่สองอีกหวังตงที่ยืนฟังอยู่นานก็ทนไม่ไหวแล้วล่ะฮะถ้าเช่นนั้นแล้วพวกเจ้านับว่าเป็นอะไรกันหากไม่ได้อาศัยชื่อเสียงของศิษย์สำคัญแล้วพวกเจ้าก็คงจะโดนเฉกหัวไปนานแล้วล่ะทำให้ไต้หัวบินที่ได้ยินแบบนั้นก็ของขึ้นเลยครับมันก็ได้แปลงร่างเข้าไปตบหวังตงตอนนั้นเลยแต่ว่าพลังของหวังตงในตอนนี้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมามากแล้วนะแต่ถึงกระนั้นก็ใช่ว่าหวังตงจะพัฒนาเพียงคนเดียวนะฮะเพราะไอ้ไต้หัวบินเนี่ยมันก็เก่งขึ้นไม่น้อยไม่นานหวังตงก็ได้เสียท่าให้กับมันน้องเสี่ยวๆที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้กระถางสั่นสะเทือนของตัวเองเข้าไปป้องกันเอาไว้เฮ้ยรนหาที่ตายแต่กระถางนั้นก็ต้องถูกไอ้ไต้หัวบินตบจนกระเด็นออกไปไอ้ไต้หัวบินมันก็คิดว่าวีฮาวนั้นมีเพียงแค่ความฉลาดเท่านั้นนอกนั้นก็เป็นได้เพียงแค่คนอ่อนแอว่าแล้วไอ้ไต้หัวบินมันก็ได้โยนกระถางของน้องเสี่ยวๆใส่วีฮาวแต่วีฮาวเนี่ยก็สามารถรับกระถางนั้นเอาไว้ได้นะฮะโดยที่ไม่ใช้พลังยุทธเลยทำเอาพวกไต้หัวบินที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจไม่น้อยยายถึงสามารถรับการโจมตีของเขาได้กันแถมก็ยังไม่ใช้พลังวิญญาณยุทธอีกไอ้ไต้หัวบินที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยท้าต่อยกับวีฮาวละฮะในการประเมินอัปเกรดระดับขั้นของนักเรียนนั้นจะเริ่มขึ้นแล้วพวกเรามานัดกันสักรอบไหมจบตอนที่ สิบเอาละครับผมก็จบแล้วนะครับกับตอนที่ ยี่สิบ ของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนหากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะเวลาของผมก็หมดลงแล้วถ้าหากชอบคลิปนี้ของผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยเอาละ see you ครับผมอย่าลืมไปกดติดตามช่อง Undead Studio เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยนะครับ